สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคนพี่น้อง กินข้าว ไปทางใดล่ะสาวงาม
ไปแหละ
แห่งเมืองอโยธยา
สบายดีพี่น้อง เอ้ย ลืมไปเก็บบักแตแห่มากินนะสู
อีกเลย
บักแตแห่มีหลายได้ กินกับปลาแดกขี้ล่า แซ่บ ส้มผักเด่นอิ่มกินละ
มื้ออื่นจะกิน
ทำไม
โอ้ย ละเมื่อยนำเจ้าที่สาวงามเอ้ย
ขอเป็นนะ มันเหนียว
เกลียดที่บอกแล้วกัน
มันอุ่นเขาเย็น ถ้ามาเป่าหาไอ้เจ๊เนี่ย บอก มันบ่กินจินะ
กินอิ่ม เก็บขายแน่ เก็บขายแน่พอ
มันก็เบิ่งแล้ว
บ่ได้เบิ่งกินข้าวเด้อพี่น้อง เบิ่งหัวมัน
ลืม
กินข้าวนำกันเด้อลูกสาวเอ้ย
ผัดกะเพราไข่เจียวลืมอันน่ะ ลืมใส่หอม อุตส่าห์เอามาเทื่อละเช้าหอม หอมหัวใหญ่
พอก่อน พอก่อน กินข้าวก่อน กินข้าวแล้วยังเป่า กินข้าวแล้วยังเป่า
กินข้าวก่อนลูก
หมาเห่าหยัง
มันเห่าเขายัง
อ๋อ
กูบอกอาจารย์มาแปลใส่เขา ไปเขา
ที่เขาสั่งใหม่
ๆ วู้ เก๊ะ
เยี่ยมประตูทำเขากู โอ้ย
กินแล้วยังกินยัง
หมา
ยังอ่ะ
เออ ยังบอกเขา
แม่เป่าให้ปะ
เออ เป่า
โอ้ แม่มึงว่าง
กูตื้ออยู่นี่ มันเหยียบจับโหลดติดตีนเลย
นอนแล้ว
เจ๊
มันจะเป็นปุ๊บ ปลาบ่มันนะ คือปลาน้องละสาว
ปลาน้องหญ้าพ่นผุนแซ่บ แซ่บอีหลี
เขาทำเลยโอ้ย
แซ่บนัว
กวนไปกวนอันเด้อ
ปิ้งแบบนั้นแม่ ปิ้งแล้วมันสิเนื้อพองขึ้นมา
ก็อยากได้
เหลืองเฮ้อครับปึ้ง
เออ แซ่บน้องหญ้าพ่น
มาให้ครบกัน
มาให้ครบๆ ว่ะ
เขาเป่าบ่ได้ เขาอยากหา
เป่าได้ก็เป่า
มันเด้ เป่ายังแต่หลายนะ
ท้าทายกับหนุมานว่า ถ้าหากหนุมานเป็นทหารของพระราม
ปิ้งให้เข้าให้เข้า
อืม
จริงๆ ก็ให้แสดงอิทธิฤทธิ์หาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ดูหน่อย หนุมานที่ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มกว้างพูดหยอก
อ่ะ
โอ้ยเนาะ
ล้อกับสาว แล้วก็เหาะไปที่ช่องหน้าต่างก่อนจะ
ปลาไม่ได้กินหัวอาหาร
เออ
สำแดงฤทธิ์เดชเป็นวานรสี่หน้าแปดมือ
อยากก็เนาะ เอาไปปิ้งเนาะ
หาวเป็นดาวเป็นเดือนออกมาต่อหน้านางบุษมาลี
มันกล้าเด้อ
ชอบมัน
นางเนี่ยตกใจกลัวร้องกรีดรีบปิดหน้าปิดตาเพราะความตื่นเต้นตกใจ หนุมานเห็นดังนั้นก็ยิ่งชอบใจนะครับ รีบคืนร่างเดิมแล้วเข้าไปปลอบสาวให้หายกลัว ก่อนจะอุ้มนางบุษมาลีมานั่ง
เสียน่ะ ย่าเลย
แค่ข้าว
เธอจิเอายังเลย
อยาก
แค่เขาผักเครือได้ผักเครือหัก
พัก อืม
กินได้ผักเครือหักมากหยาบก็ได้ผักเครือกันเลย
อ้าวปวดกุ้งกับพี่ขวาปลาชิวกับพี่
เออผมเชื่อเหรอ
เอาขวาปลาชิวให้พอหน่อยดิฮะ
ไปซิ่วซิ่วนะโอ้ย เก่งเก่งช่องบาทน้องอินิกโอ้โห
เออ
ไปลองช่องบาทก็ได้น้องอินิกไปซิ่ว
อ่ะ ใช่ถอย ต้องจอดล้างเท้าก่อน
เฮ้ยเอากลางกลางกลางอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมเดือดแต่
เอากลางไง ไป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 
อืม
ยัง
มันจะสอยค่ะแล้วว่ามันซ้ายกระเป๋าอ่ะที่จะ
ครับข้าวไข่ไข่ กลายเป็นจุกยิ่งอื่น
เฮ้ยเนี่ยเขาหุ้งยังอยู่ในหนึ่ง กินโคตรเขากันเลยตะกี้เขาหุ้งก็อย่าเครื่องหมอขอสาดพอดีเรือซองสำบวง
เอาไปลูก
แซ่บๆเลย เออน่ะพัดไข่
ผัดกะเพราไข่
เออ
ผัดกะเพราไข่เจียว ผัดกะเพราปลากระป๋องแห่งเสีย เฮ้ย เห็นยังเว้ยวิวจากนอนแล้ว
อืม มาลูก
แม่มึงก็เอาเต้านมมันมาล้างนะวะ
เออ
กูล่างงมไว้แล้ว
เจริญเสลยจากนอนแล้ว
มันติดเลยอย่างนี้เนาะ
มันบอกกูหอยเลยเรื่อง
เฮ้ยเขาได้เบิ่งก็สามตัว อื่น
อืม นี่เครื่องมืออื่น
ก็ไม่ใช่มันเลยตัวใหญ่
อืม บางถ้ากับไปกวนเอาอยู่คนเด้
ปลาเราซาปิ้งไก่ไปเลยไปแล้ว
ยินบอก
ว่า
ไปกวนเอาน้องอย่าพวก แซ่บกินเนี่ยนะ
นี่ไง หมกกลางลูก
ก็เฮิง
มาใจ
เฮ้ยจ้างมาโอ้ย
อืม
เอาเอา
เอา
อืมเก่งเลยเถอะ
เอาปัก
คอมันนะ
ร้อยเบิร์ดได้ปลาจีนน่ะร้อยเออมึงมันเข้า โอ้ยเขาจะเบิด
ไม่ว่า
ตอนไหน
โอ้มาเพาะเลยเกี่ยวอะไรพวก
อืม
ว่า
เอา
ลายเจ้า
น้อง ไปอินไปเที่ยว ตัวใหญ่ น้ำแรงไปสอนรถนี่เราไปอยู่
มันไปที่ตัวไหนนะ
เอาไปว่า บัวเรากลับไปแล้ว ยังมาท่านบอก ไปเลย ไป
เขา
อ้าวบอกคอแล้วเหรอ
เออ เขาอยู่แล้วครับ
นี่เราอยู่บนไหนสิเลย
ดูหลอกขายนะมึง
เอา
แง่หวานนะ
เอาไปเลยพ่อ
หลอกขายนะกู
ผมเมื่อไปหาก่อนดิ เยี่ยงไปต่อดิ
อ่าไม่กล้า
เราชื่อมันนะพันหาพันบอก
สิ
เอา เอ้ยนี่อะไรล่ะ ลูกคุกกันเบิ่งอันเนี้ย เราอยู่ท่านนะ เบิ่ง
โอ้ยกี่เอ้ย
ก็เลยต้องเข้าไปปลอบพญานก
กินกับไปเลย
หายไปไหนหมด
กับปลา
ในสภาพแบบนี้ พญานกสัมภาคีก็เช็ดน้ำตาแล้วเล่าว่า สมัยที่ตนกับน้องยังเยาว์วัยอาศัยอยู่บนเขาอัศกันคีรีด้วยกันนั้น วันหนึ่งสลาเด็กน้อยที่ยังไม่รู้จักความเมื่อเห็น พระอาทิตย์ดวงโตก็เข้าใจว่าเป็นผลไม้สุก
มาเรียบร้อย
ใกล้
อ๋อออกก็จะมันใหม่แห้งเหรอ
ตนก็เลยพยายามห้ามน้อง แต่น้องเนี่ยไม่ฟัง
เออมันเลยบ่ปลานิลเนาะ
ต้องบินขึ้นไปขวาง แล้วเอาตัวของตัวเองป้องกันความร้อนจากดวงอาทิตย์ไม่ให้ไปโดนน้อง
ให้ผม
อืม
เออ
ไฟเผาไหม้จนขน
อิ่มละพ่อ
ซ้ำยังถูกพระอาทิตย์ที่ท่วมจัด
ปลานิลมันเด้อ
มาอยู่ในถ้ำ
เอาละลูก
เหมติ
มีซีมีซ้ำย่อยปอกๆลูก
งอกขึ้นมาใหม่ จนกว่าเหล่าทหาร
กินน้ำไป
ของพระนารายณ์
น้ำเด้อ
ข้ามไปยังเกาะลังกา
ลุก
จะมาหยุดพักแรม
หาเว้ยที่ปลาแค่
แล้วโห่พร้อมกันขึ้นมาสามครั้ง ถึงจะพ้นคำสาป
ปลาหน้าโหก
พญานกสัมภาทีจึงขอให้หนุมานช่วยขู่ไพร่พลมาโห่ร้องให้ตนหน่อย
แซ่บเด้อ
แล้วตนจะตอบแทนด้วยการ
ปิ้งปลา
ไปยังกรุงลงกาให้
แซ่บ มะกอกมันบ่ถึง
หนุมานได้ฟัง
แจ่วมัน
ก็ดีใจครับ
มามา
บ่ได้บ่มะกอก
วานรให้กลับมารวมตัวกัน แล้วจึงโห่ร้องขึ้นพร้อมกัน
น้ำมันไปคีบเลย
เบิ้งเบิ้ง
มันผีกเขาเรียกมันปีนให้แหละ
ขนของพญานกยักษ์สัมภาทีก็งอก
เบิ่งแล้วเจ้า
นั่งไปคนมาเลย
เอาไปเลยเด้อ
ปลาบ่อนบุยบีบุยบี ยานะตึกบ่ได้นะ โอ้ยมันสิเหลือบาทเดียวเท่านั้นบ่
ได้จักโต
แต่เขาหน่อยตัวสำนึก <laughs> รู้จนเมื่อย
กลายมาเป็นพญานก
นะก็ว่านะเสือก
เอาแล้วเอาแล้ว จะเป็นไรลูก
เหล่ากองทัพวานรช่วยเหลือพญานกสัมภาทีจึง
เครื่อง
แม่ทัพวานรขึ้นขี่หลัง
เอาละ เครื่อง
ตนแล้วบินขึ้นไปสู่ยอดเขาคันธสิงสรก่อนจะชี้ให้สามทหารเอก
เอาก็เคยมาแต่นะเอาเชื่อ อย่าไปยามมัน
เกาะลังกา เมื่อสามพญาวานรได้จดจำตำแหน่งของเกาะลังกา
แต่น้องเฮานะ
พญานกยักษ์สัมภาทีก็พาบินกลับมาส่งยังเขาเหมติรันดังเดิม แล้วสามแม่ทัพจึงมารวมหัวกันเพื่อปรึกษาว่าจะทำยังไงกันต่อดี
ไม่เอาบาทเดียวยัง
ลังกานั้นจะต้องเหาะข้ามมหาสมุทรไปอีกไกลมาก แต่ทหารวานรของพวกเขาไม่มี
เอาก็คืนมันบ่อนบุยบีบุยบีไม่จุกแม่ใหญ่
นี้ได้ หนุมานจึงตัดสินใจให้องคตกับชม
น้ำขึ้นมา
ดูแลเหล่า
เลือดแค่นี้
วานรที่ปากถ้ำกับพญานกสัมภาทีไปก่อน ส่วนตนเองจะเหาะไปสู่กรุงลงกาเพื่อ
วานลงไปจับตึกตักตึกตัก
เมื่อสั่งการเสร็จสิ้นแล้วหนุมานก็ใช้เท้าซ้ายเหยียบผ่านยอดเขาเหมติรัน แล้วถีบสุด
โดนมือ
เพื่อส่งตัวให้เหาะทะยานไปสู่
เขาหน่อยสักทีก็เลย
หน้าไปสู่กรุงลงกาด้วยความรวดเร็วเพียงลำพัง ทว่าระหว่างทางนั้นเองล่ะครับหนุมานก็ดันได้มาเจอกับนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรผู้ที่ทศกัณฐ์แต่งตั้งให้เป็นนายด่านเฝ้ามหาสมุทรคอยป้องกันไม่ให้ศัตรูข้ามมายังกรุงลงกาได้ เมื่อนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรได้เห็นหนุมานที่เป็นลิงแปลกหน้านางผีเสื้อสมุทรจึงรีบถือกระบองโผล่ตัวขึ้นมาจากน้ำ
พูดจะคนอาจารย์อย่าเล่นเมียมา
จึงรีบชักตรีเพชรของตัวเองออกมาต่อสู้กับนางยักษ์ทั้งสองเนี่ยสู้รบกันอย่างดุเดือดกลางมหาสมุทรเกิดเสียงดัง
แล้วตอนนี้น้องโอ้โห
ทะเล ก่อนที่นางผีเสื้อสมุทรที่มีขนาด
มาปล่อยว่าหั่นเด้ ยัง
ปล่อยน้องหน้าโคกนะ
เพื่อกลืนหนุมานเข้าไปในท้อง หวังจะกินพญาวานรหนุมาน
มาปีแม่เมียมา ไอ้กายเนี่ยมา ตอนหนูเนี่ย ตอนนี้แม่พี่มา
โอ้
ปูปูปู
โอ้
ปู